ถ้าการตอบคำถามมันน่าเบื่อ มาลองทำเกมดูกันไหม
I've thought of this before over a million times. Who would
เปลี่ยนห้องเรียนเงียบ ๆ ให้ตื่นเต้นในพริบตา มาดูกัน
ก่อนอื่นให้เข้าไปที่เว็บไซต์ Zep Quiz เมื่อเข้ามาแล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วให้ไปกดที่สร้างแบบทดสอบ เมื่อกดสร้างแล้วจะมีการให้เลือกแผนที่ ในส่วนนี้ก็จะมีแผนที่ให้เลือกมากมาย แต่ผมขอเลือกแผนที่ป่าอันนี้ละกันครับ เมื่อเลือกแผนที่ที่ต้องการแล้ว ให้กดสร้างแบบทดสอบด้วยแผนที่นี้ จากนั้นตั้งชื่อหัวข้อ และเลือกหมวดหมู่วิชา เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีให้ทำชุดคำถามขึ้นมา ผมขอเลือกเป็นแบบตัวเลือก ก็ให้ใส่คำถามและตัวเลือก อย่าลืมติ๊กคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะครับ สามารถทำข้อต่อไปได้เรื่อยๆเลยครับ เมื่อสร้างครบทุกข้อแล้วให้กดสร้างเสร็จแล้วทางขวามือล่าง เมื่อสร้างแล้วจะได้หน้านี้ขึ้นมา ครูสามารถกดแชร์ให้นักเรียนเข้ามาเล่น หรือครูลองเข้าไปเล่นดูโดยการกดปุ่มเข้าชม รูปแบบการเล่นก็จะเป็นการเดินไปตอบคำถามในแต่ละคำถาม ถ้าตอบถูกก็จะผ่านไปยังด่านที่สองและไปยังคำถามต่อไปเรื่อยๆจนชนะ แค่นี้ก็สามารถเปลี่ยนการตอบคำถามที่ดูน่าเบื่อ ให้กลายเป็นการตอบคำถามที่ดูสนุก ตื่นตา ตื่นใจได้ง่ายๆ ลองไปใช้กันดูครับ